โตขึ้นโตขึ้น
ไฟฝั่งนู้นพี่เขาบอกว่าโดนยิงแน่มึง มาเจออีกแล้วสองคนนี้อะไรวะเนี่ยตามสิงกูเหรอ เรามาถึงแก่งคุดคู้อีกแล้วนะครับมาอีกแล้ว น่าเจออีกแล้วน่ะ ปะโทนี่มาทั้งแก๊งเลย ตามมาสิงกันอีกแล้วครับพี่ครับ
สวัสดีลูก อันนี้มาจากลพบุรีหมดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ ลพบุรีบ่
มาจากเขื่อนป่าสักนะคะ
โอ้ยมาเจอป้านานเป็นไงบ้างสบายดีไหมล่ะนะโอ้โห
โอ้ ยสบายดีลูกโอ้มียาแต้มเมาเปล่า
เป็นไง ยามแต้มมา อะไรคือที่มาของคำว่าคุดคู้ครับ ดีมากเลยครับน้องครับ มันเป็นอะไรเหรอมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยังไงอะคุณ นายทั้งชีวิตนายจะคุยกับเราประโยคคำเดียวเหรอ เฮ้ย ไม่รู้อีกแล้ว
ก็จะมีประวัติของมันเลย
แต่ประวัติมันเป็นยังไงพี่
อ่ะ
ดีมากเลยครับโอ้โหกูไปก็ได้กูขอโทษครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดซื้อของ นี่ คุณพี่สุรภาไม่ใช่แล้วมีอาหารให้ปลาวาฬด้วยนะครับ ปล่อยปลามอสกิโต้มอสกิโต้นี่มันยุง มันค่อนข้างจะมีวิตามินสูงเราสามารถชิมได้ชิมคนเดียวนะครับจังหวะนี้เขาปล่อยปลากันนะครับใครที่อยากทำบุญก็ที่นี่เลย
น้ำเย็นมากเลย เย็นชื่นใจมากเลย สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
มาจากโลกไหนคะ
ะ จากลพบุรีค่ะ
ลพบุรี
ลพบุรีด้วยนะ
เมื่อคืนไงเมื่อคืนพิซซ่ายวน
เมื่อคืนเห็นไหมล่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเรายังเจอพี่ๆนักท่องเที่ยวแก๊งเมื่อวานเช่นเคยลื่นๆเว้ยเฮ้ย มีความลื่น
เอาพี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ถ่ายรูปกันด้วย เฮ้ บุษบีโอ้ยเจ็บ มันหินสไลด์อ่ะมันลึกเนาะ
เอาไม่ลึกเท่าไหร่พี่ลองเดินไปก่อน
ดีมากเลยค่ะแล้วก็ค่อยๆข้ามกันต่อไปมันยังลื่นเลยเห็นไหมล่ะผมไม่ได้ฉี่แตกแน่นอนครับท่านผู้ชมคือน้ำมันพัดไปทางขวานะครับเพราะนั้นเวลาเราเดินเนี่ยกระแสน้ำมันเชี่ยวมาก ดูนะ เนี่ยมันก็จะมีโอกาสไปทางขวามันไปเองนะครับท่านผู้ชม น้ำมันเย็นมากด้วยแหละ
ใช่มันคือน้ำแม่น้ำไง
<laughs> ฮัตจี้ทำไมทำอย่างเงี้ยลูก
การออกกำลังกายI love you ดีมา
เขาไม่เกรงกลัวนะฮะ
Good girl
อีกนิดนึง
เข้ามาทางนี้ มา Good girl มาเร็วมา มาหาแม่ มานี่ มาตรงนี้ Good girl yes you good มาฮัจจิมา Good girl
Good girl เก่งจังเลยลูกเก่งจังเลย
Good girl
คือเหมือนจะมีแดดแต่มันไม่ร้อนเลยนะพี่เมย์เนาะลมพัดเย็นดี สนุกไหม ที่นี่หินเต็มเลยอะ
ปกติแม่น้ำมันถ้ามันน้ำสูงมันจะขึ้นมาถึงขอบนู่นเลย
แม่น้ำสูงตอนไหนอะ
ตอนที่มันอยากสูงอะ
เดี๋ยวพี่เมย์ไปเอาเสื้อมาเปลี่ยนก่อนนะผมจะรอแถวนี้เชียงคานนอกจากถนนคนเดินแล้วก็แวะมาแก่งคุดคูนะมันใกล้กันมากเลยนะ
มาจากสกลนคร
สกลนครด้วย เขามาปล่อยปลาอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ปลาก็ลงแม่น้ำไม่ได้เขาก็เลยต้องซอกแซกอยู่ตรงบรรดาหินเหล่านี้เธอจะหนีเราทำไมเราจะถ่ายทะเลาะกับปลาอีกทำไมดูสิเนี่ยพี่ปลาขอถ่ายหน่อยโอเคขอให้พวกนายเดินทางโดยสวัสดิภาพมันว่ายทวนน้ำทำไมเนี่ยน้ำมันไหลไปทางขวานี่ก็ทวนน้ำอยู่นั่นแหละปะโทปลามันไปสกลนครแล้ว เซลฟี่ก็มากัดหูด้วยบีบคออีก อันนี้มาจากไหนกันครับ คือมันมาไม่ไกลนะจังหวัดเลยนี่ก็7ชั่วโมง 6-7 ชั่วโมงขับรถมาเรื่อยๆได้นะครับก็มาถึงเชียงคานเลยฝั่งนู้นก็จะมีฝั่งลาว ดูท่าถ่ายรูปของพี่เขาต้องเกงนะครับเกงเข่าเกงไข่
เย็นชอบ
เย็นมากเลยนะ
มีตูดหมาอยู่
คุยอะไร แล้วก็นั่งสัมภาษณ์คนกับหมา
ฮาจิเหนื่อยไหมมาเที่ยวกับมาม่า กินไฟ เรามาเที่ยวกันนะ สนุกดี วู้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  แล้วเราขี่ไปทางนู้นไหม
ทีหน้าหลอน
โอ้ ตะดึมตะดึม เป็นจระเข้เอาไม่ใช่
เซิร์ฟ
มาด้วยกันค่ะ เพื่อนกันเล่นด้วยกัน
ตก หมาเล่นเซิร์ฟ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ลูกเล่นอย่างนี้บ้างไหม เนี่ยให้พี่ผู้ชายลงอ่ะ สนุกไหมจิโกะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
จุดุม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  ฮู้ ไปลุย
เร็วไปหาแม่ไป
ก็มา ไม่ไป
ความสุขของนาง เมื่อมาถ่ายสักพักแดดก็ลดเป็นใจ แล้วก็ยังมีพี่เมย์กับน้องจิอยู่ตรงนี้ แดดลงนะครับ ถือว่าอากาศดีมาก
Oh yeah.
ดูความ มองของจิ
จิก็มา อุ้ย
ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เด็ดจริง น้ำเจ้มจนมาก เขาบอกว่าเขามีเส้นดองแดงด้วยเป็นของขึ้นชื่อที่นี่ ดองแดงคืออะไรนะครับพี่ จะมีดองแดงใช่ไหม
ดองแดงเป็นขนมจีน มันจะเป็นเส้นเหมือนเส้นไอ้ ลอดช่อง
อ๋อ
เป็นสีขาวนะ
แล้วก็มีข้าวเปียกนี่คืออะไรครับ
ข้าวเปียกก็จะเป็นเส้นไอ้ เส้นคล้ายๆเส้นก๋วยจั๊บแต่เป็น
เล็กกว่า
เส้นเล็กกว่า
คือถ้ามาย่านนี้จะเจอเนาะแต่ถ้าไปแถวเหนือแถวอะไรผมยังไม่เจอนะ ขอบคุณค่ะฝากร้านหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวหมูเฮงๆก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใส
ที่แก่งคุกคุก
แก่งคุกคู
คุกคูนะไม่ใช่คุกคุก
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยก็มาที่นี่เลยค่ะ
พิซซ่ากุ้ง โคตรเท่อะ assassin ฮัลโหลแหลมกุ๊กกุ๊กแล้วก็มากุ๊กกุ๊กแล้วก็มีกุ๊กกุ๊กแล้วก็มีจุ๊บจุ๊บอยู่นู่นหลังจากที่ถ่ายวิวกันเรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้น คนสาวเต็มเลยคนอายุ18ทั้งนั้น มาป้ากันอีกแล้วเจอกันทุกวี่ทุกวันเลยใช่ไหมคุณลงมาดูวิวนี้วิวนี้สวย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  อันนี้คือเผ่าพันธุ์ไม่ใช่เขาเรียกว่านายพรานจึ้งครึ่ง
สวัสดีปีใหม่อีกรอบครับ เจอกันรอบที่3
รอเรือชัดมาก รอเรือนี่อายุ18ทั้งนั้นเลยเนี่ยใช่ไหมคะสาวๆน่ารักจิมจิมดูสิเนี่ย นี่ พี่ไหวไหมพี่
ค่ะ
ไหวนะ
ค่ะไหว
อารมณ์ดีจิมจิมเลยคนเนี้ย
เมาแดด
เมาแดด พี่เป็นไรเนี่ยดีดมากเลยอารมณ์ดีจิมจิมพี่นี่โง่เฮงดีมากเลยเนี่ยโอ
ถามว่าจำได้ไหม
้
ค่ะ
ค่ะค่ะลูกครับผมครับพี่ครับพี่อย่าต่อยผมนะครับผมแค่มาแซะเล่น ลาก่อนพจมาน
ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะกระดิ่งกระดิ่งบ๊ายบาย
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง FLINK FLINK ด้วยนะครับ
คัดยังอ่ะ
ปิดคลิปสิพี่ปิดคลิป อ่ะ ดีมากเลยครับพี่ครับ จะบอกลาไงจะบอกลาต้องพูดไงต่อ แค่นี้ ดีมากเลยครับพี่ครับ